เจ้าเซาเฮ็ดนามาเปิดฮ้านปิ้งหมาอยู่นำอ้าย
<laughs> เปิดฮ้านปิ้งหมา
พี่นา บ่ติที่
กราบสวัสดีสวัสดี เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTL Anny อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับแอนนี่คนผู้เก่าอีกแล้วเนาะก็ซึ่งมื้อนี้แอนนี่ก็สิมา reaction เพลงอีกคือเก่าหั่นละพี่น้องเนาะกับผลงานเพลงที่เพิ่นคอมเมนต์ขอเข้ามานั่นเองเนาะเพิ่นบอกว่าให้แอนนี่น่ะ
Okay.
reaction เพลงแก้แนวว่าซั่น <laughs> โอ้ยเพลงแก้อีหยังล่ะเพิ่นบอกว่าเพลงแก้อะเฮ็ดนาเด้อบ่ได้เฮ็ดนมว่าซั่นแต่มันเป็นเพลงแก้เพิ่นบอกว่าได้นี่เนาะพี่น้องก็ตามนั่นล่ะ <laughs> เพลงนี้ก็ชื่อว่าเฮ็ดนมสาบ่ต้องเฮ็ดนาว่าซั่นพี่น้องชื่อเพลงนี้ <laughs> โอ้ยมาสร้างว่าแต่พี่น้องก็อยากเฮ็ดอยู่ดอกแต่บ่มีเงินเนาะเฮ็ดใหญ่หลายมันก็สิตกใส่หัวเจ้าแตกตายซะตัวอ้าย <laughs> โอ้ยเรามาหาอันเฮ็ดให้แต่กันหัวบัดที่นี่โอเคพี่น้องเราไปฟังกันเลยดีกว่าว่าเพลงแก้สิเป็นจังใดนั่นเองโอ้ยสิม่วนส่ำใดสิฮาส่ำใดนั่นเองไปกันพี่น้อง เฮ็ดนมสาบ่ต้องเฮ็ดนา เอาเงินมาสิเฮ็ดนี่ว่าสิ <laughs> ปาส่งส่งส่ง โอ้ <laughs> คือเฮ็ดหน้าจังซั่น โอ้ยมากำนมใส่กันละบัดนี้
เฮ็ดนมสาเจ้าบ่ต้องเฮ็ดนาเรื่องส่ำนี้ก็ด่ามาจมว่านมเจ้าบ่มี
หัวก็ธรรมดา
เนินนมเจ้าสิบ่มีแต่เนินเหียลังการหีใหญ่ส่ำหมู่บ้านคือเป็นตาย้านอีหลี
<laughs> มันใหญ่โพด
ต่อไปนี้ให้เจ้าเซาเฮ็ดนามาเปิดฮ้านปิ้งหมาอยู่นำอ้ายพี่นา
โอ้ บ่กินหมาเด้
บ่ติที่น้องนั้นว่าอ้ายนิสัยบ่ดีมาเว้าให้อ้ายแบบนี้ บ่เป็นหยังดอกอ้ายก็เป็นผู้บ่าวไทบ้านน้องอย่ารำคาญมาฮักกับอ้ายโลดนะ
เสียงน่าฮัก
ขอโทษที่อ้ายบูลลีเรื่องนมบ่มีคำเว้าแบบนี้มันบ่เหมาะสม
บ่เป็นหยังดอกบ่ต้องขอโทษ
อ่าฮะคำว่าแบบนี้มันอาจบ่เหมาะสมค่อยเว้าความจริงแล้วบ่ได้เจาะจงเนินฮีเนินคูและเนินนมคนค่อยฮักจริงเด้อบ่ได้มาจอบหลอมผู้บ่าวไทบ้านคนนี้นะมักดูดดูดนมดูดยาและดูดจะตับปูดถ้าก็ยังใส่จะบ่ต้องหน้าบูดเพราะค่อยฮักเดียวจะให้มาปักหมด
ว้าว แรปเก่ง <laughs> ดูดนมดูดยาว่าซั่น
น้องบ่แม่นจอแบนแต่น้องคนนี้แม่นแฟนแฟนคือเจ้าคนนี้ฮักดีๆคือเฮาคู่กันเรื่องนมมันบ่สำคัญความผูกพันคือฮักนิรันดร์สัญญาว่าต่อจากนี้น้องคนนี้คือ
ท่าเต้นท่าเต้น
number one นมสาเจ้าบ่ต้องเฮ็ดนาเรื่องส่ำนี้ก็ด่ามาจมว่านมเจ้าบ่มีเนินนมเจ้าสิบ่มีแต่เนินเหียลังการหีใหญ่ส่ำ
ว่าซะ ห่วยมันบ่มีเนาะ <laughs> ท่าเต้น
หมู่บ้านคือเป็นตาย้านอีหลีต่อไปนี้ให้เจ้าเซาเฮ็ดนามาเปิดฮ้านปิ้งหมาอยู่นำอ้าย
ท่าเต้นทะลึ่งวะ เปิดฮ้านปิ้งมา
พี่นา บ่ติที่น้องนั้นว่าอ้ายนิ้สัย
โอ my god
บ่ดีมาเว้าให้อ้ายแบบนี้ บ่เป็นหยังดอกอีหล
ถึงจะเว้าให้ข้อยก็บ่ยอมเข็ดเจ้าได้จนฮู้ไหมแต่ข้อยก็ยอมเจ็บย้อนหักคำเดียวข้อยยอมให้เจ้าเตะเจ้าเศร้าเฮ็ดหน้าบ่ต้องให้เปื้อนเล็บทนได้ทุกอย่างถ้ามันน่ะแม่นเจ้าหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่บ่สนให้เจ้าเว้าเดี๋ยวเขาจัดการเอาปืนมาแม่นเป่าเขียนติดฟ้าเฮือนบ่ค่อยน่าหักเจ้าดังบ่คมแถมนมก็บ่มีหน้าตาบ่เกาหลีแต่ข้อยก็เข้าใจพ่อแม่เจ้าอาจจะเบิ่งข้อยบ่ดีแต่ใจข้อยอยากมีเจ้าตลอดไปหมดไปแล้วเป็นกรรมที่เจ้าใส่ข้อยเลยจดไว้ในไดอารี่บ่ต้องน้อยใจข้อยบ่มีคนใหม่ข้อยน่ะมีแต่เจ้าเด้อ
ย้อนฮักย้อนฮัก ว่าซั่น อืม โอ้
my shorty
เฮ็ดนมสาเจ้าบ่ต้องเฮ็ดนาเรื่องส่ำนี้ก็ด่ามาจมว่านมเจ้าบ่มี
แม่นเจ้าเป็นบ่อ้ายเสือขาวแม่นเจ้าเป็นบ่ห่วย
เนินนมเจ้าสิบ่มีแต่เนินเหียลังการใหญ่ส่ำหมู่บ้านคือเป็นตาย้านอีหลี
<laughs> โอ้ยเดินหนีใหญ่ซับหมู่บ้านว่าซั่น <laughs> หมู่เจ้ามาสร้างว่าก่อนมันสิใส่ส่งได้กันใหญ่ปานนั้น <laughs> โอ้ยตาย
ต่อไปนี้ให้เจ้าเซาเฮ็ดนามาเปิดฮ้านปิ้งหมาอยู่นำอ้ายพี่นาบ่ติที่น้องแม่นว่าอ้ายนิสัยบ่ดีมาเว้าให้อ้ายแบบนี้
อืม
บ่เป็นหยังดอกอีหลา
จะเว้าให้น้องก่อนเนาะก็เลยเว้าให้อ้ายคืนซะตัว อืม ไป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 เมื่อเมื่อเมื่อ โอ้ยมาไล่กันไปเฮ็ดนมแล้วบัดนี้บ่หมดเวียกแล้วบัดนี้ <laughs> จบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องกับผลงานเพลงเฮ็ดนมสาบ่ต้องเฮ็ดนาว่าซั่นโอ้ยดอกพี่น้องเป็นเพลงแก้ที่แบบ ทะลึ่งเป็นตาฮักคือกันเนาะพี่น้องแล้วแอนนี่มักเสียงเนาะเสียงร้องเขาเจ้าเสียงดีเนาะพี่น้องเสียงแบบธรรมชาติแล้วก็เสียงแรปกับเสียงดีนั่นเองเนาะโอ้โหแรปได้ดีหลายพี่น้องเนาะก็ซึ่งเป็นเพลงแก้ที่ เฮ็ดนมสาอ้ายนี่สิบ่อันเว้าให้เจ้าเลยล่ะถึงเจ้าสินมแบนแต่เจ้าก็ ใหญ่สมูบาดเด้อน้องหล่าอ้ายสิบ่เว้าให้เจ้าแล้วเนาะอ้ายขอโทษที่เว้าให้เจ้าว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เอ้ยบ่เป็นหยัง ให้เจ้าน่ะมาปิ้งหมาขายซะ <laughs> บ่ต้องเฮ็ดนาก็อย่ามาปิ้งหมาขายกับอ้ายโอ้ยผู้ใดสิมาซื้อปิ้งหมาหั่นน่ะโอ้ยมาสร้างว่าเนาะก็บ่กินหมาเด้เฮ้ย <laughs> อีต้นหมาพี่น้องอย่าไปปิ้งหมาขายว่าซั่นผู้ซื้อนี่ก็เนาะ <laughs> สุดยอดพี่น้องเนาะเป็นความคิดสร้างสรรค์นั่นเองเนาะก็ซึ่งเป็น MV ที่เรียบง่ายเบิ่งสบายตาเนาะพี่น้องฟังไปก็เพลินฟังไปก็หัวพี่น้อง <laughs> หัวกับเนื้อหาของเพลงนั่นเองเนาะสุดยอดความคิดสร้างสรรค์เนาะเฮ็ดต่อไปเด้อทางนี้สิคอย reaction ให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะม่วนหลายเด้อเนาะโอเคเนาะอันนี้ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อสุขุสุคนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิป reaction ของแอนนี่เนาะในการสิมีคำทะลึ่งทะลึ่งเนี่ยก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะก็เว้านัวหัวม่วนกันหั่นล่ะ ก็ถ้าใครอยากไปฟังเพลงก็พิมพ์หาได้พี่น้องเนาะผลงานเพลงชื่อว่าเฮ็ดนมสาบ่ต้องเฮ็ดนาเนาะกะระหว่างที่แอนนี่ reaction แอนนี่ก็อาจสิมีเสียงแอนนี่แทรกเข้าไปในหั้นเนาะกะขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะกะ เข้าไปฟังเพลงเพิ่น ได้พี่น้องจะได้ฟังได้ยินเสียงชัดเจนนั่นเองเนาะไผมักข้อมูลความฮากะมาเบิ่งช่องแอนนี่นี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าได้ยินเสียงเพลงบ่ชัดเจน 100% แน่นอน รับประกันเพราะว่าเสียงแอนนี่มันดังนั่นเอง โอเคพี่น้องเนาะแอนนี่ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพลงส่ำนี้ก็พ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะค่ะมีเพลงหยังกันแนะนำเข้ามาพี่น้องเนาะค่ะแอนนี่ reaction ให้ได้แอนนี่ก็สิ reaction ให้นั่นเองเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอนนี่ไปแล้วเด้อเนาะสบายดีบ๊ายบาย